สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ดารากำลังแต่งตัว กันค่ะ จะออกมีงานแสดงที่ไหนเนาะ แต่งตัวใหญ่เลยอุ้ยสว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 ย แต่งตัวจะไปแสดงที่ไหน ไปแสดงงานอะไรนี่ เจ้าห่านขาว แต่งตัวสวยๆนะ แต่งตัวแต่งตัว แต่งตัวจะออกไปเที่ยวงาน ไปแสดงงาน แต่งตัวสวยๆขัดผิวขัดผิวขัด ขนให้ขาวๆเลย จะไปเที่ยวแล้วดีใจจังเลย ดีใจดีใจไหม เอา ดีใจไหม สวยสวยสวยนะคะสวยค่ะสวยสวยสวย สวยสวย ลงเล่นน้ำแล้ว ให้เพื่อนลงด้วยสิไปลงไปลงไป ลงไปเลยลงไปหลายๆตัว ลงไปลงไป โอ้ย น่ารักจริงๆเอาหยอกกันหยอกกันเอาหยอกกันเอาหยอกกัน เอาหยอกกันเอาลงไปสิลงไปลงไปเล่นน้ำกับเพื่อนเพื่อน เอาดำผุดดำผุดดำผุดเอาดำผุดดำผุดดำผุดเอาดำผุดดำผุดดำผุด เอาดำผุดดำผุดดำผุดเอาดำผุด เอาอย่าไปแย่งกันดิ ดำผุดดำผุดดำผุด ดำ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  ดำน้ำเร็วดำน้ำเร็ว ดำผุดดำผุดดำผุด ดำผุดดำผุดดำผุด ดำดำผุดดำผุดดำผุด สนุกสนุกสนุกดำผุดดำผุดดำผุด เอาใครแข่งกันเร็วใครแข่งกันเร็วแข่งกันเร็ว แข่งกันเร็วแข่งกันนั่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 น แข่งกันเร็วแข่งกันดิแข่งกันเร็ว ดำผุดดำผุดดำผุด เอาแข่งกันแข่งกันใครแพ้ขึ้นใครแพ้ขึ้นเลยน่าสู้ไม่ไหวขึ้นแล้วแพ้ ขึ้นแล้วค่ะ สู้ไม่ไหวนี่คนชนะเลิศอยู่นี่ ชนะเลิศอยู่นี่ เอ้ยมีรางวัลให้สวยงาม เดี๋ยวมีรางวัลมาให้ ชนะแล้ว เก่งมาก เก่งมาก ดำผุด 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 เก่งมาก เก่งมากเลยนะ เก่งมากเลย เนี่ยสู้ไม่ไหวขึ้นแล้ว สู้ไม่ไหว เก่ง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  แต่งตัวสวยๆเลยนะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ เจ้าห่านขาว วันนี้แต่งตัวค่ะ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูและเพื่อนๆได้เห็นค่ะ เจ้าห่านขาวน่ารักจริงๆ อ้วนจ้ำม่ำ ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ